สวัสดีสวนกระแสเช้านี้นะครับ ก็นี่สวนหลังบ้านนะครับ ก็ประมาณสัก เกือบ2สัปดาห์แล้วที่เราไม่ได้มาอัปเดตกันนะครับ ก็มาดูว่าตอนนี้นะครับในส่วนของกระเจี๊ยบแดงนะฮะนี่นะครับ โตแล้วนะครับใช้ได้เลย อันนี้คือต้นแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่เจอในส่วนของแมลงรบกวนนะครับ เป็นกระเจี๊ยบฝักแดงนะฮะ เอาไว้กินสดๆนะครับ มาดูในส่วนของ แปลง ผักสลัดที่ปลูกนะฮะ โดนในคลิปที่แล้วเรามาดูแล้วว่าเราโดนทำลายหมดเลย อันนี้ก็คือพอโดนทำลายแล้วตายสนิทเลย แต่เราจะมีนี่ครับมะระขี้นกนะฮะที่กำลังงามเลยนะครับ คงไม่เอาออกนะฮะเดี๋ยวเราจะทำเป็น ซุ้มให้เขาเลื้อยไปนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ นี่ นะฮะมีในส่วนของ แตงไทยโผล่ขึ้นมา ก็ให้เขาเติบโตไปแล้วกันนะครับ แล้วก็กุ้ยช่ายเหมือนเดิมครับ ก็ต้นหอมก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้ามากนะเหมือนจะแกรนๆแล้วก็นี่เลยที่สังเกตผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเชื้อราหรือเปล่า นะฮะก็จะเป็นในส่วนของสะระแหน่ เดี๋ยวเราจะต้องคงต้องทำแปลงใหม่นะครับ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยคือนี่นะฮะนี่เพิ่งทำโคนเมื่อเช้านะครับ อาจจะมีเศษดินอยู่บนใบบ้าง นะครับก็จะเห็น นี่เลยโหงามทุกต้นเลยนะฮะแล้วก็ โหระพานะครับมี2ต้นก็พอแล้วนะครับ ตอนนี้2ต้นนี้ งามแล้วนะครับ รากลงดินแล้วรอบที่แล้วเก็บไปผัด หอยนะครับหอยลายโหอร่อยมากเลยนะครับโอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่งทำโคนเมื่อเช้านะครับ กระเจี๊ยบ ฝักยักษ์นั่นเองนะครับ โอเค มาดูมะเขือกันบ้างนะครับมะเขือเปราะ ดูนะมะเขือเปราะค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ โตเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็คือทำโคนให้เขาเมื่อเช้านะครับ นี่นะฮะ โอ้โหนะฮะกล้วยหอมก็เช่นเดียวกันนะครับกล้วยหอมก็กำลังโตเลยนี่มะเขือ นะต้นแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ฉีดในส่วนของ ยากันแมลงเลยนะครับพวกน้ำส้มกันไม้ เพราะว่า มันยังไม่มีศัตรูพืชแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องฉีดกันไว้หน่อยนะครับ นี่ที่เห็นเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอจะเอาอะไรลงแปลงว่างๆตรงนี้หน่อยหนึ่งมาดูต่อในส่วนของ ตรงนี้เลื้อยแล้วนี่นะฮะกำลังเลื้อยเลยในส่วนของ มะระขี้นก ต้นแข็งแรงมากนะครับนี่ก็เพิ่งจะทำโคนให้เข้าไปเหมือนกันนี่แล้วก็ แมงลัก โอ้โหนี่แตกยอดเยอะแยะมากมายสวยงาม นะครับสองต้น สองต้นก็เหมือนกันครับพอแล้วนะครับ มาดูต่อในฝั่งนี้บ้าง นี่ทำโคนให้เมื่อเช้าก็จะเป็น น้ำเต้ายักษ์
งามไม่ได้ใส่ปุ๋ย
น้ำเต้ายักษ์
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย
ไม่ได้ใส่ เยอะเลยนะครับกำลังงาม เพิ่งทำโคนไป เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยคอกให้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นี่เลยมะระขี้นกนะครับทำค้างให้ เลื้อยนะครับ ให้เลื้อยเกาะรั้ว โอเคนะครับ ในคลิปนี้ก็ดูความเปลี่ยนแปลงของสวนที่ มีตายบ้างโตบ้างนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามานะครับ ชมกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะดูพัฒนาการของสวนว่าจะเติบโตได้นานแค่ไหนนะฮะจะงามแค่ไหนจะเจอศัตรูพืชอะไรบ้าง อันนี้คือละมุดบ้านนะครับ ได้มา1ต้นก็ ทยอยปลูกผลไม้ไว้กินหลังบ้านนะครับ รอโตก็ กินกันอีกยาวๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันด้วยละมุดบ้านต้นนี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ